สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับกินข้าวเที่ยงครับกับเชฟแต่งนะครับนี่วันนี้เราทำน้ำพริกกะปิสุดเวอร์วังอลังการดูนี่เพื่อนๆน่ากินเวอร์วันนี้เรากินกับปลาสลิดนะครับแล้วก็มีน้ำพริกกะปิแบบโอ้โหดูนี่ข้นครักเลยโอ้โหอร่อยมากใส่กุ้งแห้งแบบเยอะมากนี่ครับใครอยากได้สูตรนะเดี๋ยวเชฟได้ลงสูตรไปแล้วว่าทำยังไงให้อร่อยนะเราต้องตำมะเขือลงไปด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็วันนี้มีชะอมทอดนะครับชะอมชุบไข่แล้วก็ มะเขือยาวมะเขือยาวที่นี่เป็นสีม่วงนะแล้วก็ผักไออะไรนะมะเขือเปราะแตงกวาครับอ่าเรามากินข้าวกันเลยนะอันนี้คือข้าวเที่ยงครับฝากกดติดตามเพจนี้เพจเดียวนะครับเพื่อนเพจนี้นะครับชื่อครัวแต่งศรีมณีเด้งต้องมี by เชฟแต่ง USA ครับเพราะว่าเพจเก่าโดนแฮ็กไปแล้วครับเพื่อนๆฝากคุยกด report ให้เชฟด้วยครับวันนี้อ่ะกินข้าวเลยเดี๋ยวชิมซิ โอ้โหปลาสลิดนี่มาจากเมืองไทยเลยนะบางบ่อบางบ่อยังไม่รู้บ่อไหนนะครับเพื่อนๆนี่ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ เดี๋ยวชิมปลาสลิดซะหน่อยดีว่าไอ้ชิมมะเขือมะเขือไอ้อะไรนะน้ำพริกกะปิใส่มะเขือเนี่ยมะเขืออร่อยมากนี่หากุ้งแห้งก่อนดูดิตัวใหญ่มากเลยอะ ราดลงไปเลยเราเราขออนุญาตใช้มือนะครับเพื่อกินน้ำพริกกะปิเนี่ยมันต้องใช้มือต้องเปิบมือนะเหมือนโบราณอะ เราล้างมือเรียบร้อยแล้วนะชิมก่อน อือสุดยอดเลย อร่อยอะ อาหารไทยโบราณเนี่ยนะเพื่อนๆอร่อยมาก ดูความเข้มข้น อยู่อเมริกาได้กินแค่นี้นะก็สุดยอดแล้ว นี่ครับ มะเขือมะเขือยาวทอด หมูเผ็ดกำลังดีเลย นี่ สุดจัดประดับบอก มีข้าวอะไรหมดหม้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อนๆ สำหรับเพจนี้นะครับเป็นเพจที่เชฟแต่งตั้งใจทำนะครับแล้วก็ได้แบบเปิดแบบได้บอกสูตรต่างๆเคล็ดลับที่เชฟแต่งเก็บประสบเก็บเกี่ยวประสบการณ์มา สิบห้า สิบหก ปีนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ไปลองใช้ลองทำกันนะครับ อร่อยมากเพื่อนๆ นี่นะครับเห็นไหมครับอาหารไทยเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ประเทศไหนก็สามารถทำได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้จักทำนะครับเราก็เลยเอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาบอกนะครับแต่วันนี้มากินข้าวเที่ยงกันเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนบอกว่าเอ๊ะเชฟแต่งทำนี่แล้วกินบ้างไหมเนาะจากเห็นตอนกินก็ตอนนี้ก็กินให้ดูนะครับว่ามันอร่อยมากคือเราก็ทำเสร็จเราก็กินทุกอย่างครับไม่คือทำเยอะๆเงี้ยคือเพราะพนักงานที่ร้านเยอะครับพนักงานเพื่อนๆร่วมงานเนี่ยเยอะประมาณห้าคนแต่บางคนก็กินเยอะบ้างกินน้อยบ้างเป็นธรรมดาครับเพื่อนๆนี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเชฟจะต้องไปกินต่อก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะจะเรียกเพื่อนๆพนักงานมากินด้วยกัน นี่ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลากันไปก่อนสำหรับน้ำพริกกะปิ by เชฟแต่งสหรัฐอเมริกาครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง YouTube ให้เชฟด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เชฟด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืม กด report เพจเก่าให้เชฟนะครับเชฟไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย